Best Ocean Ground Bluebird 01 สวัสดีค่ะ
01 go ahead ครับ
Bluebird 01 request taxi
Bluebird 01 taxi line up runway 16 via Bravo ครับ report when ready for departure ครับ
Taxi via Bravo Bluebird 01.
โอเค พร้อมไปนะครับ
ผม
ขออนุญาตเช็คสักครู่ ไป ไม่อยากแท็กซี่ไหมเดี๋ยวผมแท็กซี่ให้หรือว่า
แม่ แท็กซี่ได้
โอเคอันนี้ control อยู่ตรงนี้ครับ
Power ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมมันไปเลยอ่ะ
มันจะหนักนิดนึง
อ๋อ เราไปเลี้ยวสุดรันเวย์เลย
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย แท็กซี่ไปเข้าเลยครับ เมื่อกี้ได้เข้าละซ้ายเลยซ้ายเลย
ซ้ายเหรออ้าวตายแล้วแม่
ได้ครับซ้าย
จะไปเลี้ยวขวา
ไม่เป็นอะไร
อ๋อแล้วก็ต้องไปอยู่
ได้ครับ ทำไมแท็กซี่เป๊ะจังเลย
นะ
แท็กซี่เป๊ะมากเลยแสดงว่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ก็ครูทำให้นะเนี่ย
ไม่ได้ทำ
กลับตรงนี้
อีกไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเราผ่อน power สุดก่อน
power
เบรกนิดนึง เดี๋ยวผมช่วยเลี้ยวให้นะครับ
ครับผม
โอเค พร้อมนะครับ เดี๋ยวคุณแม่เร่งเครื่องนี้สุดเลยนะ เดี๋ยวผมโฮเบรกไว้ให้ เอ้ย หนึ่งสองสาม engine โอเค ไปสุดเลยครับคุณแม่ ดันสุดเลย โอเค พร้อมนะครับเอาสักชัวร์สักชัวร์เส้นปล่อยเบรกปุ๊บ Speed alive กำลังมาที่ 50 น็อตแล้ว โอเค 55 ค่อยๆ ยกเลยครับคุณแม่ปึ๊บ โอเค
ไป
<laughs> ได้กลับมาบินอีกครั้ง
ส่งมา
<laughs> Speed ดูโอเคครับคุณแม่ เดี๋ยวเชนกาว Bluebird 01 airborne runway 16
Bluebird 01 report when mission complete ครับ
Report mission complete ครับ Bluebird 01
เดี๋ยว
300 feet เดี๋ยวผม flap up ให้นะครับ ปึ๊บ
แล้วพ่อพร้อมไต่ป่ะ
ใช่ครับ <laughs> speed 70 ก็ได้ครับ
อ๋อโอเค ลมนะลม
ใช่ครับ ถ้าหนักก็ trim ได้นะครับคุณแม่
เรา maintain ความสูงได้อะ
เดี๋ยวเราไต่ไป1,000ครับ โอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ย chicken นี่มันเป็น trim ไฟฟ้าป่ะครับคุณแม่
ใช่ทีมที่จอยเลย
อ๋อ Speed ดูดีครับ เดี๋ยวเราไปศาลากลางน้ำกัน ตรงนี้มันจะเป็นแม่น้ำมันจะมีปากน้ำตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวัดศาลากลางน้ำเนาะ
เรารักษา speed เท่าไหร่นะ
70 ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ speed นี้เลยเป๊ะเลย คุณแม่บินไปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปให้ สวยครับ สวย ผมขออนุญาตกดรัวๆเลยนะ
ครับ
โอเค1,000 feet แล้วครับ เดี๋ยวเรา level off
วางระดับ
โอเค หัวประมาณนี้ได้เลย power set ประมาณ 2,200 ครับ 2,200 ลดมาหน่อย
ก่อนเลย
<laughs> โอเค หัวประมาณนี้เลยครับ เหมือน ภาพข้างนอกคล้ายๆ chicken นะคล้ายๆ แต่ว่านี่คุณแม่อย่าลืมดูพื้น ปีกมันไม่มีบังนะ เราเห็นพื้นชัดแจ๋วเลย
เราไม่มีวางระดับใช่ไหม
อะไรนะครับ
เรามีวางระดับไหม
เนี่ยครับระวังระดับแล้วที่ประมาณ1,000 feet
ว่ามัน
ใช่เรา
ต้องชี้ตรงนี้เหรอ
กดหัวลงนิดนึง ตอนนี้เราเกินมาประมาณ 100 feet ใช่100
เกินใช่
feet แต่ speed ตอนนี้โอเคเป๊ะเลย คุณแม่อยากทักทาย Bangkok Approach ไหม
ได้
ผมปรับให้ ตอนนี้เปิด Bangkok Approach ครับ ใช้เป็น Hotel Sierra Oscar November Echo ก็ได้ครับ เจอเลยฮะ
Approach Hotel Sierra November Echo
Oscar November Echo สวัสดีค่ะอย่างนี้ก็ได้
สวัสดีค่ะ กด
Bangkok Approach Hotel Sierra Oscar November Echo สวัสดีค่ะ
Station calling, report your position.
ประมาณ 8 nautical mile to the south of Best Ocean ฮะ
สวัสดีเข้ามานะ
8 ไมล์ to the south Best Ocean
8 nautical mile from the south Best Ocean.
เขาชื่ออะไรครับที่อยากคุยกับเขา
โทนี่
คนนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ผู้ชาย
อ๋อถ้ากันไม่เป็นไรถ้ากันไม่เป็นไร
And second your
มอไซค์เหรอ
Hotel Sierra Oscar November Echo.
Hotel Sierra Oscar November Echo and request your altitude.
เอาเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวไม่เป็นไร ถ้างั้นเราไม่ต้องคุยกับเขาแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมคุยเอง Bangkok Approach Hotel Sierra Oscar November Echo correction ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน frequency ไป Best Ocean ขอโทษครับ Hotel November Echo
ขอบคุณค่ะ
สงสัยจะไม่อยู่น่าจะเปลี่ยนกะแล้ว
โอ้ไม่ได้อยู่
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปดูศาลากลางน้ำกันดีกว่า อยู่ตรงไหนเอ่ย ข้างหลังหรือเปล่าคุณแม่
ไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ เลี้ยวซ้ายไปอีกรอบก็ได้ เดี๋ยวเรา descend ลงนิดนึง กดหัวลงนิดนึงครับคุณแม่ โอเค ประมาณนี้แหละ อยู่ทางไต่ด้านซ้ายของคุณแม่เลย เดี๋ยวผมบินให้แป๊บนึงนะครับ Live Control อันนี้กล้องเผื่อคุณแม่อยากถ่ายรูปศาลา Best Ocean Ground Bluebird 01 Mission complete returning to RTB ครับ
Bluebird 01 report left downwind runway 16 ครับ
Report left downwind runway 16 Bluebird 01 โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปตรงมันจะมีเหมือนลานจอดรถเยอะๆคุณแม่ เป็นวัดตรงนั้น คุณแม่ have control นะ you have control โอเค ไปประมาณตรงนั้นเลย เยี่ยม ตอนนี้ไต่ไปที่ประมาณ1,000 feet ครับคุณแม่ speed 70 ก็ได้ฮะ โทรศัพท์แม่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปให้หน่อยนะ
โอเค รันเวย์เราอยู่นะ
รันเวย์อยู่ประมาณทางนู้นครับ เดี๋ยวเราต้องไปทางขวาแล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอย downwind ครับ
อ๋อโอเค
โอเค ใกล้ถึงพันละ เดี๋ยววางระดับเลยครับคุณแม่ โอเค ให้หัวลงมา แล้วเดี๋ยวผมปรับ power ให้นะ โอ้บินกับคุณแม่สบายมาก แม่บินนุ่ม
ชมไปป่ะเนี่ย
<laughs> ผมไม่เคยบินกับซันนี่เลยนะเนี่ย คนแรกเลย
อ๋อ
ได้ครับ สุดยอด ไม่เสียชื่อเลย
แม่ไม่เคยบินเครื่องเซสนานะ
ต่อครับ
ปกติบินแต่ Chicken
ตามแม่น้ำไปเลยแม่ ตามแม่น้ำนี้ไปเลย แล้วเป็นไง ชอบไหม
โอเคนะ
<laughs> มันเนิบๆดีนะ
ก็ทันใจวัยรุ่น
<laughs> Best Ocean Ground Bluebird 01 overhead Tango Point 1000 feet turning left downwind runway 16 full stop landing โอเค สนามบินอยู่ข้างหน้าเลยแม่ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ แต่เรา join downwind แล้วก็เลี้ยวเข้าไปลง
Runway not in sight อ่ะ
ตรงนี้เลยครับ มันมองยากอยู่เพราะว่ามันจะอยู่ข้างๆกับคันนาเลยครับ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องห่วง เฮ้ย ผมเคยบินกับพี่ท็อป ใช่ แล้วพี่ท็อปบินนิ่มมาก
โอ้ท็อปเขากี่ชั่วโมงแล้วแม่ยังไม่ถึง100 ชั่วโมงเลย
หรอ แต่ว่าซันนี่จะบินนิ่มกันไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นเพราะว่า Chicken มั
ใช่
นเร็วกว่า ยอดสุดยอด โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเลยครับคุณแม่ ไปทิศประมาณ N นะครับ
North นะ
North ครับ เดี๋ยวผมจัดแต่งเครื่องสำหรับ landing ให้นะ ลด power
หัวใช่ไหม
ได้ครับ Flap 10 landing light on ผมเช็คเบรกแป๊บหนึ่งโอเค ขวาอีกหน่อยครับคุณแม่
ไป north ใช่ไหม
ใช่ครับ Bluebird 01 left downwind runway 16 full stop landing.
Bird 01 runway 16 clear to land ครับ
Clear land runway 16 Bluebird 01 โอเคครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลยครับคุณแม่ ตามแม่น้ำนี้ไปเลย เห็นคลองแม่น้ำนี้ไหมฮะ ตามไปเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่ม descent เนาะ รักษา speed ประมาณ 60 ครับคุณแม่ ก็ยกหัวขึ้นมาก่อน
ขึ้น
ได้ เยี่ยมเลย รันเวย์อยู่ซ้ายมือ แต่เดี๋ยวตามแม่น้ำไปก่อนครับ อยู่ทางด้านซ้ายของแม่น้ำก็ได้ฮะ speed ดูดี 500 feet per minute เยี่ยมเลย หนักไหมครับ ผมช่วย trim ให้ไหม ผม trim up ให้นิดนึงนะ
อ๋อ
เห็นแล้วเนาะ
เราก็ไปจอย
ใช่ครับแม่
base เราอยู่ base ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
เรา final
ผมภาพเปิด flap 20 นะ เครื่องมันจะกระเดิดนิดนึง โอเค speed 60 ละ กดหัวให้หัวหน่อย สวยงามครับ เราลดหัวลงให้หัวมันนิดนึง โอเค ให้หัวหน่อย สนามเล็กกว่าดอนเมืองเยอะเลยนะคุณแม่
เอา สั้นมากเลย
สั้นมาก เดี๋ยวผมแต่ง power ให้นะ เราซ้ายนิดนึงครับคุณแม่ เลี้ยวขวาแก้ไขหน่อย ขวาไปที่รันเวย์
ขวาเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ซ้ายไปหน่อย โอเค แม่ปล่อยมือแป๊บนึงผมจะดูว่า trim ได้หรือยัง ได้ที่ละ โอเคเดินต่อเลยครับ แบบ full speed 60 โอเค สวยงามมากครับคุณแม่ โอ้ลม
ลมลมลม
โอเค เดี๋ยวผมขอ control ก่อนนะครับ
โอเค
สนามมันเล็กหน่อย
การ
โอเค เอ๊ะ มีใครกดไมค์ค้าง
แล้วอะลูก
ครับ เปิดหน้าต่างกัน เป็นไงบ้างครับคุณแม่
มองแล้ว
รันเวย์สั้นจุ๋
สั้นเลยไม่ได้สัมผัสว่าเราลงเอง
<laughs> ขอโทษทีครับลมมันแรงนิดนึง
ใช่ลมแรง ลมตั้ง6 น็อต 7ไป10
ใช่ครับ
น็อตแล้ว
ใช่ใช่ จริงๆเมื่อกี้อยากให้
แรง
land เองเลย แต่ว่า
ลมมันแรง
มันลมมันฟืดมาเลยเมื่อกี้
ใช่
โอ้
แล้วจะ10 น็อตกว่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยว windsock เลยใช่ เสียดายนะเมื่อกี้
อ๋อลมประมาณ12 น็อต
อ๋อครับมันเต็ม windsock
ใช่ติง
เสียดายเมื่อกี้โห approach <laughs> พี่เขาน่าจะพักพอดี
ได้เมาส์เลย
ไม่ได้เมาส์เลย
เมาส์ไม่ได้หรอกนะเพราะมันได้
ได้แต่ผมว่านะ
approach คงตกใจอะว่าไอ้เครื่องนี้มันมายังไง
<laughs> ปกติได้ยินแต่ British Airways
เขาถึงบอกให้เรา repeat
<laughs> ใช่ใช่ แต่ผมว่านะ ถ้าเขาอยู่กะ ยังไงก็คุยได้นิดๆหน่อยๆแหละเขาไม่ว่าอะไรหรอก โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย <laughs> เอ